สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งรัตนชาติค่ะ ในวันนี้พบกันในเวลาสองทุ่มนะคะ กับการไลฟ์สดนะคะ ในการจัดโปรโมชั่นปรับราคาลดพิเศษในช่วง หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ช่วงโควิดนี้ก็ไม่มีบูธค่ะ ทางร้านก็มานำเสนอ หินมงคลหยกพม่า รัตนชาติต่างๆ เผื่อว่าท่านใดได้แวะเข้ามาชมมาเยี่ยมดูในการไลฟ์ของเรานะคะ อาจจะโดนสินค้าชิ้นงานที่โดนใจนะคะ ก็จัดสรรจัดไปกันแล้วแต่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอทุกท่านเข้ามาก่อนนะคะ ได้ยินเสียงนี้แล้วก็เป็นเสียงเชื้อเชิญให้ทุกท่านแวะเข้ามาชมค่ะ เข้ามาชมกันได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เข้ามารับชมรับฟังในการปรับลดราคาเผื่อมีชิ้นไหนโดนใจนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แวะเข้ามาชมกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะปรับลดราคาในช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านกันนะคะ หากมีชิ้นไหนชิ้นงานไหนถูกใจท่านใดก็ชมคลิปย้อนหลังได้ แล้วก็จะส่งเมสเสจถามไถ่เรื่องราคา แคปภาพแคปสินสินค้าชิ้นงานที่ชอบได้เลยค่ะ ก็จะปรับราคาให้ตามที่ในคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็จะพูดถึงคำขวัญของทางร้านนะคะ จะเป็นคำขวัญฉบับย่อนะคะ ของความเป็นน้ำหนึ่งรัตนชาตินะคะ อัญมณีหินสีสวยสดใส หล่อหลอมใจผู้ใช้ให้เป็นหนึ่ง พลังแห่งแม่ธรณีเป็นที่พึ่ง ด้วยน้ำหนึ่งรัตนชาติธาตุกายสิทธิ์เอ่ย เดี๋ยวรอแต่ละท่านเข้ามาก่อนนะคะ วันนี้ปรับลดราคาพิเศษชิ้นงานที่เป็นสร้อยคอหยกนะคะ เป็นหินรัตนชาติประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะ แล้วก็ชิ้นงานอื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวรอแต่ละท่านเข้ามาก่อนนะคะ ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นราคาที่ ย่อมเยานะคะ เป็นราคาหินมงคลหยกพม่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะราคาไม่สูงมากนะคะจะมาปรับลดราคาพิเศษให้กับทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆลูกค้า ญาติธรรมหรือกัลยาณมิตรนะคะที่ได้แวะเวียนเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ หากถูกใจชิ้นงานชิ้นไหนนะคะก็ทักกันได้เลยค่ะ เสียงนี้นะคะเป็นเสียงกระดิ่งกลิ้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 งนะคะเรียกให้ทุกท่านเข้ามาชมแวะชมนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันพระนะคะขึ้นแปดค่ำนะคะ เตรียม หิ้งพระทำความสะอาด หิ้งพระเปลี่ยนน้ำกันบ้างหรือยังคะจัดเตรียมดอกไม้จัดเตรียมผลไม้นะคะ ทางหนึ่งเองก็จัดเตรียม ทำความสะอาด จัดเตรียมดอกไม้จัดเตรียมผลไม้นะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะก็จะมีการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิอุทิศบุญกุศล น้อมพลังบุญพลังบวกด้วยกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่าชิ้นงานของทางร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกพม่าหินมงคลรัตนชาติต่างๆวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ก่อนนำไปจำหน่าย ก่อนนำไปออกบูธจัดบูธนะคะจะมีการ ไหว้ ขอพร พิธี ในการ บวงสรวง ชิ้นงานต่างๆเพื่อให้ได้รับพลังบุญพลังบวกก่อนที่จะนำสู่มือของทุกท่านค่ะ เดี๋ยวรอทุกท่านก่อนนะคะ ในไลฟ์ที่ผ่านมานะคะในไลฟ์สดที่ผ่านมานะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านลูกค้าที่ได้ติดตามในคลิปของเราแล้วก็มีการได้อุดหนุนเรียบร้อยและก็ส่งชิ้นงานบางท่านได้รับแล้วนะคะ ก็ได้ส่ง ข้อความมาบอกว่าได้รับชิ้นงานแล้วแล้วก็ถูกใจชิ้นงานมากแล้วก็มีการสั่งสินค้า ของเราเพิ่มนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ ชื่นชอบเชื่อมั่นในชิ้นงานชอบในชิ้นงานของทางร้านของเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเลยนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะในวันนี้นะคะ ชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ของทางร้านนะคะก็จะเป็นสร้อยคอหยกนะคะ ทำไมถึงขายดีนะคะ ที่ขายดีเพราะว่าเขาเป็นประคำนะคะสร้อยคอเนี่ยค่ะหยกแท้นะคะเป็นเม็ดหยกแท้ทั้งเส้นเลยนะคะเส้นนี้ค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นใส่แทนสร้อย เงินหรือสร้อยทองคำนะคะสร้อยคอทองคำได้จะมีความปลอดภัยนะคะชิ้นงานชิ้นนี้จะเป็นเซตที่จำหน่ายขายดีมากๆเลยนะคะ เม็ดของหยกก็จะเป็นไซส์เท่ากันเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะถักด้วยงานเชือกเทียนถักนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งสามารถสวมศีรษะได้นะคะแล้วก็เราก็สามารถใส่พระอย่างนี้ได้นะคะเราใส่พระเป็นจี้เลี่ยมทองเลี่ยมเงินได้นะคะตัวสร้อยนะคะจะเป็นสร้อยหยกนะคะโดยปกติหน้าร้านจำหน่ายราคาไม่สูงมากนะคะอยู่ที่ห้าร้อยบาทวันนี้พิเศษเหลือเพียงนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นงานนี้ทนนะคะเชือกเทียนทนคุณสมบัติของเชือกเทียนไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะยิ่งใส่ไปเชือกจะนิ่มนะคะแล้วชิ้นงานชิ้นนี้เป็น หยกเขียวนะคะเป็นหยกแท้จากพม่านะคะเฉพาะนะคะสร้อยคอเส้นนี้นะคะเหลือเพียงสาม ร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สวัสดีคุณเขมชาตินะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแวะชมนะคะ ชิ้นงานต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสร้อยเส้นนี้ค่ะอันนี้เฉพาะสร้อยนะคะเป็นสร้อยคอหยกนะคะชิ้นงานชิ้นนี้จะมีความเก๋ตรงนี้นะคะก็คือ จะ เปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้ห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะเป็นสร้อยคอหยกนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะใครชอบชิ้นนี้นะคะแคปไว้เลยนะคะเดี๋ยวส่งเมสเสจได้นะคะว่าเป็นชิ้นงานชิ้นไหนนะคะชิ้นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะมีเส้นเดียวค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชิ้นงานต่อไปค่ะเป็นหยกเขียวเช่นเดียวกันนะคะเป็นหยกเขียวที่เป็นเรียงล้วนนะคะทั้งเส้นเลยนะคะ เส้นนี้นะคะเราก็สามารถไปใส่คล้องจี้เงินจี้หยกจี้ทองคำได้เลยนะคะ เฉพาะสร้อยเส้นนี้นะคะห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหลายท่านนะคะอาจจะไม่ชอบเป็นงานเชือกเทียนที่อยู่ด้วยกับประกอบกับเส้นนะคะก็เป็นหยกล้วนอย่างนี้ก็ได้นะคะเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเส้นนี้ค่ะ ท่านใดชอบนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะคะ เส้นต่อไปนะคะเป็นหยกน้ำผึ้งค่ะสร้อยคอหยกน้ำผึ้งนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นหยกน้ำผึ้งก็จะเด่นเรื่องเจรจาค้าขายเสน่ห์เมตตาบารมีนะคะเส้นนี้นะคะ ห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ เส้นนี้ก็จะสวมศีรษะได้เลยนะคะ ไม่ยาวมากนะคะเป็นสร้อยคอหยกน้ำผึ้งที่สามารถใส่แทนสร้อยเงินนะคะสร้อยทองได้ค่ะมีความเหนียวแน่นนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทฟรีนะคะค่าจัดส่งค่ะ เส้นต่อไปนะคะจะเป็นหยกขาวนะคะหยกเขียวอ่อนเกือบขาวนะคะเส้นนี้นะคะเส้นนี้จะมีความสวยงามมากนะคะเป็น เป็นเส้นสร้อยคอหยกนะคะมีความละมุนของเส้น หยกนะคะก็สามารถใส่จี้อย่างนี้ได้นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะสร้อยหยกเส้นนี้นะคะปกติเส้นนี้ห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะเส้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะเป็นสร้อยคอหยกนะคะหยกแท้จากพม่าค่ะ เส้นต่อไปนะคะจะเป็นหยกขาวนะคะเส้นต่อไปเป็นหยกขาวนะคะ หยกขาวนี่ค่ะก็จะเป็นสร้อย หยกขาวนะคะทั้งเส้นเรียงเส้นกันนะคะเป็น ขนาดของเม็ดหยกไซส์เล็กหลายๆท่านหรือคุณผู้หญิงน้องผู้หญิงคุณพี่ผู้หญิงนะคะหลายๆท่านไม่ชอบเส้นใหญ่หรือเม็ดใหญ่นะคะเส้นเล็กนี้ก็ได้นะคะ เส้นนี้นะคะจากห้าร้อยบาทเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ นะคะ ขอบคุณสำหรับการมาเยี่ยมชมแวะชมนะคะชิ้นงานต่อไปค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นสร้อย แก้วโป่งขามนะคะที่มีความใสเคลียร์ควอตซ์นะคะเป็นหินควอตซ์นะคะหินควอตซ์ ที่มีความใส เสริมเรื่อง สมาธิ เรียกทรัพย์นะคะเส้นนี้นะคะก็จะใส่ เก๋ๆสวยๆนะคะเส้นนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวสร้อยนะคะมีความทนนะคะแล้วก็เป็น หินควอตซ์นะคะที่มีความใสนะคะทั้งเส้นเลยนะคะปกติเส้นนี้อยู่ สองพัน บาทนะคะลดพิเศษ วันนี้นะคะเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้มีเพียงเส้นเดียวนะคะ ใส่กับชุดทำงานได้ใส่กับ การไปวัดสวดมนต์ภาวนาได้นะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเก๋ๆแต่มีพลังงานธรรมชาติมีพลังงานจักรวาลนะคะ เสริม บุญเสริมบารมีแต่ละท่านได้เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ชิ้นงานต่อไปนะคะ เป็นสร้อยคอ นี่ค่ะ ชิ้นงานชิ้นนี้ก็มีจำนวนจำกัด มีอยู่เพียงเส้นเดียวนะคะ เส้นนี้คือ แก้วขนเหล็กทั้งเส้นนะคะ แก้วขนเหล็กมีความเชื่อเรื่องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเรียกทรัพย์นะคะ ข้างในเม็ด หินควอตซ์ในแก้วขนเหล็กก็จะมีเส้นไหมสีดำภายในนะคะ เป็นตัวป้องกันสิ่งไม่ดี เป็นความเชื่อ เป็นการคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ เป็นสร้อยคอค่ะ จากปกติ สองพัน บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ เส้นนี้พิเศษสุดๆนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือเพียงเส้นเดียวนะคะ เส้นนี้เป็นแก้วขนเหล็ก แท้นะคะ ขอบคุณคุณเข็มชาตินะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้แชร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ชิ้นงานต่อไปนะคะ จะเป็นนี่ค่ะ เป็น สร้อยประคำของแคทอลิกนะคะ เป็น ประคำแม่พระนะคะ ที่เราไว้สวดสายประคำนะคะ ของคาทอลิกเรานะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ จะมีความ สวยงาม เพราะว่าจะเป็นหยกที่มีขนาดไซส์นะคะ เรียงเม็ดเท่ากันนะคะ จะเป็นประคำ สวด ห้าสิบ เม็ดนะคะ ของ เราชาวคริสต์คาทอลิกนะคะ แล้วก็จะมี ไม้กางเขนที่เป็นเนื้อหยกแท้เลยนะคะ เส้นนี้นะคะ ปกตินะคะ จำหน่ายอยู่ที่เส้นละ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้พิเศษเหลือเพียงเส้นละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นงานหยกนะคะ เหลือเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้จะเป็นเชือกสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ประคำแบบคาทอลิกนะคะ จะมีเป็นเชือกสีขาวนะคะ อันนี้ก็สวยเก๋นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นชัดๆนะคะ เป็นประคำ หยกนะคะ เนื้อหยกแท้เลยค่ะ ใส่แล้วเย็นเลยนะคะ ปรับสมดุลร่างกายได้ด้วยค่ะ เป็นเชือกสีขาวนะคะแล้วก็ตรงจี้ตรงนี้เป็น ไม้กางเขนนะคะเป็นหยกแท้เลยนะคะเส้นนี้นะคะ สร้อยคอประคำสวดสายประคำของแม่พระของทางร้านมีจำนวนจำกัดนะคะ มีอยู่แค่เพียงสองเส้นนี้นะคะเป็นเชือกเทียนขาวแล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะเหลือเพียงเส้นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะหยกแท้ทั้งเส้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ชิ้นงานต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ ประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะต้อง ให้ข้อมูลนิดนึงว่าการบูชาประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดเป็นความเชื่อในเรื่องของ เป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยเสริมในเรื่องของการคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็การทำมาค้าขายกิจการงานนะคะ บางท่านซื้อที่ร้านไปเพื่อไปสวดประคำอิติปิโสหนึ่งร้อยแปด นะคะบางท่านก็บูชาไว้เพื่อหรือซื้อไว้เพื่อคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีอะไรบ้างนะคะประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะสวยงามมากนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นของหินรัตนชาติที่เป็นแก้วโป่งขามนะคะหนึ่งร้อยแปดเม็ดค่ะเส้นนี้สวยมากค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ เส้นนี้เป็นแก้วโป่งขามนะคะแท้นะคะสีสวยมากเป็นประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะบางท่านก็ใช้สวมใส่นะคะ ทำเป็นสองชั้นได้นะคะหรือบางท่านก็ซื้อไปแล้วก็พกเป็นเครื่องรางคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยบางท่านก็ ซื้อถวายพระนะคะบนหิ้งพระนะคะ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านเลยนะคะว่าจะซื้อไป นำให้เกิด ความเป็นมงคลกับตัวเองกับครอบครัวแบบไหนนะคะชิ้นนี้นะคะ ปกตินะคะปกติ จำหน่ายอยู่เส้นละ สองพัน บาทนะคะวันนี้เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นทั้งเส้นนะคะนี่ค่ะ ทั้งเส้นนะคะหนึ่งร้อยแปดเม็ดเลยนะคะเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หินต่อไปที่จะแนะนำนะคะอันนี้เป็นรัตนชาติที่รวม ครอบจักรวาลเลยนะคะชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้สวยงามมากนะคะมีหลากหลายหินรัตนชาติเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่ได้ออกบูธนะคะ รุ่นนี้มีลูกค้าคุณพี่ผู้หญิงคุณผู้หญิงหลายท่านมาซื้อที่ร้านไปหลายท่านแล้วค่ะแบบนี้นะคะเพราะว่าแต่ละท่านที่มาซื้อไปก็จะชอบในเรื่องของความเป็นมงคลของหินมงคลรัตนชาติที่มีหลากหลายรวมครอบจักรวาลอยู่ในเส้นนี้หนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะ แค่ เห็นนะคะก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ มี unakite jasper หยก rose quartz tiger eye turquoise นะคะ หยก amethyst lapis นะคะ lapis lazuli นะคะ agate นะคะ เยอะนะคะในนี้นะคะเขาเรียกว่าครอบจักรวาลเลยค่ะงานชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นที่หลายๆท่านบูชาหรือซื้อจากร้านไปหลายท่านแล้วนะคะเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นครอบจักรวาลสีสันนะคะสีสันบันเทิงเลยค่ะสวยมากเลยนะคะแต่เป็น รัตนชาติแท้ทั้งเส้นเลยนะคะ ชิ้นนี้สวยมากเลยค่ะ ชิ้นงานถัดไปนะคะชิ้นงานถัดไปเป็น tiger eye นะคะ tiger eye เป็นประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะ tiger eye ก็จะเหมาะในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะหิน tiger eye เนี่ยค่ะสีสันสวยงามมากบางท่านก็ ซื้อไปไว้ ตกเวลาขับรถนะคะก็เป็นประคำคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบางท่านก็ไว้บนหิ้งพระบางท่านก็ซื้อไปสวดอิติปิโสนะคะ tiger eye เขาจะเด่นในเรื่องของเสริมบารมีนะคะเรียกทรัพย์แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนี่เป็น tiger eye แดงนะคะ สีสวยมากนะคะเส้นนี้พิเศษเหลือเพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะเส้นนี้นะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดชอบหรือสนใจนะคะก็แคป ภาพนี้ไว้เลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น ประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดที่เป็นแก้วขนเหล็กนะคะเนื้อตันนะคะแก้วขนเหล็กมีทั้งเนื้อใสและเนื้อตันนะคะอันนี้จะเป็นแก้วขนเหล็กเนื้อตันนะคะจะมีความขาวดำนะคะมีเส้นไหมเส้นผมสีดำอยู่ใน เม็ด รัตนชาติของเขานะคะเป็นหินควอตซ์อีกตระกูลหนึ่งนะคะก็จะเสริมความเป็นมงคลคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเส้นนี้นะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะเป็นประคำหนึ่งร้อยแปดเม็ดเลยค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เส้นนี้พิเศษนะคะเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ชิ้นถัดไปนะคะก็จะเป็น สร้อยคอหยกนะคะหยกประคำร้อยแปดเม็ดนะคะ เส้นนี้นะคะ บางท่านนะคะ มีรูปร่างใหญ่นะคะตัวใหญ่นะคะก็จะ ซื้อของที่ร้านไปที่เป็นสร้อยคอหยกก็จะสวมศีรษะไม่ได้นะคะรุ่นนี้ก็ได้นะคะเป็นร้อยแปดเม็ดนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นนี้นะคะพิเศษนะคะเหลือเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะนะคะ ประคำร้อยแปดเม็ดหยกค่ะเส้นนี้นะคะเหลือเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพิเศษนะคะ เราบูชาไปนะคะซื้อไปก็นี่ค่ะ ก็สามารถใส่พระนะคะห้อย พระแบบนี้ได้นะคะเป็น พระเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้เลยนะคะมีความแข็งแรงมีความทนนะคะแนะนำเส้นนี้เลยค่ะ ชิ้นงานต่างๆนะคะที่แนะนำทุกๆท่านไปนะคะ ก็จะเป็น หยกพม่าแท้เป็นหินมงคลเป็นรัตนชาติของแท้นะคะ บางชิ้นงานก็จะเสริมในเรื่องของการใส่ แล้วก็สามารถที่จะ เอาไว้ใต้หมอนได้แล้วก็หรือไว้บนหัวเตียงได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ สามารถนอนหลับได้นะคะตามความเชื่อที่เชื่อกันมาก็จะมีเป็นหยกนะคะที่เป็นรัตนชาติบำบัดในเรื่องของการไปเสริมการใส่แล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายได้ดีนะคะก็จะเป็นหยกนะคะบางท่านก็จะไม่ชอบเป็นกำไลไม่ชอบเป็นแหวนก็ใส่เป็นงาน สร้อยคอได้นะคะวันนี้ก็นำมา ปรับราคาลดราคาพิเศษให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านในวันนี้นะคะ สำหรับวันต่อๆไปนะคะ จะมีอะไรมา นำเสนอ ก็จะพบกันในช่วงเวลา สองทุ่มของทุกๆวันในช่วงนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่บูชาชิ้นงานไปนะคะ ก็อยากเรียนให้ทราบว่าหากท่านได้รับแล้ว เกิดสำลิดผลอะไรดีๆเป็นพลังบวกที่คุณได้รับก็ฝากแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้ฟังบ้างนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าชิ้นงานทุกๆชิ้นของทางร้านนะคะก่อนที่จะนำมาจำหน่ายหรือให้ทุกท่านได้ครอบครองเราจะผ่านพิธีไหว้พระบวงสรวงขอพรเพื่อเป็นพลังบุญพลังบวกก่อนนำสู่มือทุกๆท่านค่ะ และการออกบูธครั้งต่อไปนะคะของทางร้านนะคะ จะมีในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะเป็นเดือนหน้าเลยนะคะ สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะณห้างอิมพีเรียลสำโรงนะคะช่วงนี้และต้นเดือนยังไม่มีนะคะก็จะมาจัดปรับลดราคาพิเศษให้กับท่านลูกค้าทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หากใครนะคะไม่ทันในการเข้ามาชมในไลฟ์สดนี้นะคะก็ย้อนดูคลิปได้นะคะ แล้วก็สามารถ แคปภาพหรือชิ้นงานที่ท่านชอบนะคะราคาก็ให้ตามโปรโมชั่นที่จัดในคลิปนี้เลยค่ะ อยากจะฝากข้อคิดดีๆก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้ที่สุดนะคะ คุณจะเห็นทุกๆท่านจะเห็นในเหตุการณ์ณปัจจุบันที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรแน่นอนเลยบางท่านสูญเสีย บางท่านเสียใจ ทุกข์ใจเศร้าใจตกงาน ทุกข์เจอปัญหาสารพัดรอบด้านไม่มีอะไรแน่นอนที่เกิดขึ้นอารมณ์ทุกอย่างได้รับรู้และได้เห็นกันทุกๆท่านนะคะฉะนั้น เราต้องมีสติตั้งรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น และปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ณปัจจุบันให้เป็นไปนะคะเชื่อว่าทุกๆอย่างจะดีเองค่ะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ